<coughs> ฮายโยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมมอสกูอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Seven Knights กันนะครับผมนะ เริ่มเล่นเลย เดี๋ยวดูทีมผมโหดแค่ไหน ตึง ตึง ตึงไงล่ะเจ๋งไหมล่ะโอ้โห ก็เก่งพอสมควรนะครับผมจะใครส่งอะไรมาให้เนี่ย ได้แล้วคะแนนมิตรภาพ2ชิ้นแล้ว อะไรก็ไม่รู้นะฮะช่างมัน นะครับผมนี่ ผมให้ครับผมมีลูลี่ เบลิก้าจูหลง เดลโรนซึ่งเป็นหัวหน้านะครับผมแบ็คโรสกวนอูหมิงหมิงเจฟ ราเชล โซอี ฟินิก เก็กบ้านไม่ต้องถามเลยฮะโอ้โหกระจอกใช่ไหมโอ้โหดูเนี่ยลูลี่ damage เท่านี้เลือดเท่านี้ นี่นะสายอึดของผม นะ ไงล่ะ อันนี้สายโจมตี นะ อันนี้สายช็อตสายช็อต สนับสนุนแล้วกันในตัวนี้ โจมตีโจมตีเวทเกาะโจมตีนะฮะโจมตี3ตัวเวท1ตัวเกาะ1ตัว นะครับนะ เราไปสู้กันเลยดีกว่า ผมก็มาถึงด่านนี้แล้วนะครับผม เนี่ยเกาะแสงจันทร์นะครับผม ท่าเรือแห่ง ดอกซากุระนะฮะตอนนี้ผมถึง เส้นทางแห่งการติดตามนะครับผมนะเริ่มเล่นกันเลย ครั้งแรกผมไม่ใช่เพื่อนนะครับผมนะ ไปเลย นะครับถ้าผมเล่นไกลไปหน่อยขอโทษ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนอื่นใช้เป็นใบ ก็ใช้แบ็คโรด ดีมากเป็นใบกี่ตัว1ตัวดีมาก โอเค1ตัวก็ยังดีตัวนี้ดี นะครับ นินจาตาย จบแค่นั้นแหละฮะโอ้ แบ็คโรดเราดูดูดูจุ๊บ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 น่ะ ยังมีอีกยังมีอีก มี ปลา ชอบปลานะใช่ไหมอ่ะ ชอบปลาไอ้บอมมันเลย รู้ว่าชอบเล่นแต่ว่าต้อง บอม นะครับผมแค่นี้ก็ชนะมือว่าอย่า โอ้ยติด เลือดออกทำอะไรไม่ได้เลย เลือดออกเลือดลด ถ้าโจมตีทะลุ ก็ มาโจมตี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 ก่อนที่จะตายกัน นะครับเวลากระโดดนั่งทับไป น่ะแต่งชอบแต่งเล่นนะฮะเดี๋ยวนี้ ปุ้ง ปุ้ง นั่งทับนั่งทับ ตายเรียบร้อย เอาไปสองอะ ใช้ช็อตกับ ติดเป็นใบนะผม อะไรเนี่ยเพิ่มพลังป้องกันโอ้ย ป้องกันเยอะเกินไปผมก็ไม่ดีแล้วผมติดช็อตไม่ได้นะ นี่ดีมากติดช็อตแค่นั้นแหละ ชินจาก็ได้แค่นั้นแหละ ติดเป็นใบไปซะ นี่แน่ ดีนะไม่ติดสถานะเดท มายิงไป แบบโรจัดการ ไอ้หนูนี่มันทำให้ตัวผมช็อตได้นะฮะ รู้ที่ใกล้ตายละ รู้ลี่อย่าเพิ่งตายเด้อหมิงมิงด้วย เรียบร้อยหมิงมิงเลย จะตายอยู่แล้วจ้า จะตายอยู่เว้ย ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะตายแล้วนะครับผมหัวหน้าผม จื้อ เดี๋ยวเราใช้นี่อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย ดีมากอย่าเพิ่งตาย ติดเป็นใบติดเป็นใบ ดีมาก ติดช็อตไม่พอติดเป็นใบอีก ลุยไม่ลุยตายแล้ว จืบ ก็แพ้แล้วนะผมอะ ผมมันกากฮะนั่นไงฮะเรียบร้อยแล้วโอ้โห ไป นะฮะ ก็ผมเล่นมันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะนะ ช่างมันเถอะฮะ PVP กันหน่อย ไป อย่า PVP โอ้ย S Oh my god อ้าว S โอ้ยทำไมต้องเจอกับ S ด้วย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ นะครับผม เดี๋ยวนะ เวล40เย้ ติดช็อตอีก ตายอีกเอ้า โอ้ยลูลี่ตายไปแล้ว โอ้ยลูลี่ผมตายไปแล้ว ว้ายแพ้แน่นอนเลยแพ้อีกแล้ว ไม่ต้องถามถึงโอ้ โอ้แบกโหลด ตัวนี้เวล40อ่ะ โอ้ช่างมันแพ้ไงตัวละศูนย์นะ เรียบร้อยแล้วฮะ ต้องใช้ท่าเลยลูกกูตายแล้วเรียบร้อยโอ้ยกูยอม โอ้ยกูยอมกูยอมกูยอม นะขอยอมยอมแพ้ยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้วมาดูตีมเขากันฮะ เนี่ยเวล40เลือด5,000พลังโจมตี1,500โอ้ ตัวเสืออีกนี่อีกนี่อีก โอ้โหโอ้โห เอสอีกโอ้ยแล้วกูจ่ายแบบโอ้ย นะฮะโอ้โห เก่งจังเลยวะ นะครับ เฮ้ยดวงไม่ขึ้นมือเลยเว้ย ไม่เป็นไรฮะสู้กับมังกรดีไหม เตรียมไหมฮะสู้กับมังกรนะครับผม จัดการทีมฮะ เอาออกให้เนี่ย เดี๋ยวโลน ดูเรียวเข้าอยู่แล้ว เข้ามา แบ็คโรด ทีมสองทีมสอง เอา ไอ้เจฟเข้าไปด้วยแล้วกัน นะครับ เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วไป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 แล้วจะทำให้ตกตายเลยหรือไงตัวมังกร เอ้ย โอ้การลบไปสองตัว ช่วยกันช่วยกัน โอ้เรียบร้อยโอ้ติดมุม มาตัวนี้ผมจะยอมตรงนี้ ติดดู แล้ว โอ้รู้เรื่องตาย เดี๋ยวโลนจัดการไม่ได้ ไอ้ที่ปีวองไป ติดช็อต ตายตาย พ่นไฟอีกโว้ย น่ารักตายแบบ นะครับผมมันเก่งจังเลยแต่เอื่อย นะครับผม อย่าเพิ่งตายตาย พ่นไฟอีก พ่นไฟปะวะอ๋อ เอิร์ธเควกนะฮะจำมาจากโปเกมอน มันใกล้ตายแล้วว่ะเลือด20,000 กว่าเอง โอ้20,000 กว่า กูจะเอาชนะแล้ว จ๋าช่วยๆจัดการหน่อย พ่นไฟอีก กูจะไม่ตายก่อนเลย เรียบร้อยตายฮะ ทีมสองมาทีมสองทีมสองทีมสอง โอ้ตายเลย ไม่ เป็นไฟแล้ว โอ้ โอ้ยมีเสียงเลย นะครับผม เอิร์ธเควก เร็วเข้าเร็วเข้า เร็วที่สุด นะครับผม โอ้ไม่ตายโซอีตาย ไม่ เดี๋ยวกูตายตาม เดี๋ยวกูไปด้วย ไม่ไปฮะ เดี๋ยวกูไปอีก โอ้ ตาย จัดการจัดการ ปึ้งนี่แน่ ตาย ตายแน่ กูตาย แล้วกูตายเรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างน้อยก็ได้ช่วยเพื่อนนะ ช่วยแบ่งเบาภาระเพื่อน ดูสิฮะโอ้โหเลือด โอ้โห โอ้ เก่งชิบหายอ่ะ กูเพิ่งได้แค่นี้เองมึงได้แค่นี้แล้วเหรอ เย็ดแค่ โอ้โห เอ้ยโอเคฮะสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับผม บายฮะ